Call to action ปุ่มสำคัญที่คนมักลืม Call to action สามารถเป็นได้ทั้งลิงก์นะคะ ปุ่มเป็นภาพก็ได้ ที่เราจะต้องทำให้คนที่เข้ามาดู website ของเราเห็นอย่างชัดเจนค่ะว่า ถ้าเราจะซื้อเนี่ยต้องกดตรงนี้นะ ถ้าจะอ่านต่อก็กด subscribe member ตรงนี้ได้เลย ถ้าจะนัดหมายกดที่รูปนี้สิ หรือถ้าพูดภาษาการตลาดหน่อยก็คือว่า call to action เนี่ยคือปุ่มสำหรับการเก็บ action ที่เป็นการวัดสำคัญของ website เราค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเก็บ lead หรือการเกิด conversion ต่างๆ เป็นต้น โดยสิ่งที่หลาย ๆ คนพลาดก็คือการทำ call to action เนียนไปกับบริบทและพื้นหลังจนเกินไป จนคนอ่านเนี่ยไม่รู้ว่าให้ไปกดหรือให้เกิดเนี่ย action ตรงไหน call to action ที่ดีนะคะ ต้องเด่น มีสีที่แตกต่างกับเนื้อหาอื่น ๆ มีช่องว่างระหว่างบรรทัดบนล่างนะคะ และใช้คำง่าย ๆ เลยค่ะ ที่คนอ่านสามารถทำตามได้ทันที อาทิเช่น คลิกเลย ลงทะเบียนเลย สมัครสมาชิกตอนนี้ พวกคำง่ายๆ ปุ่มที่กระแทกตากระแทกใจนะคะ พวกนี้จะเป็น call to action ที่ดีค่ะ ปรับปรุง website ครั้งต่อไปนะคะ อย่าลืมรีวิวในส่วน call to action กันด้วยนะคะ